กระผม นายกสิน พรรคประชาเพื่อไทยรักจริงทำจริง เพื่อปากท้องพี่น้องคนจนครับ กระผมเป็นเด็กต่างจังหวัด แม้ไม่ใช่คนที่นี่ แต่ก็เข้าใจพวกพี่น้องดีครับ โดยเฉพาะชาวนากระดูกสันหลังของชาติแต่ทำไมครับ ทำเพื่อชาติขนาดนี้แล้ว ถึงไม่รวยสักทีครับพี่น้องครับ แต่วันนี้ผมมีข่าวดีครับพี่น้องครับ จากนี้ไป ชาวนาไทยจะต้องไม่จนอีกต่อไปครับ นโยบายของพรรคเรา จะทำให้ชาวนารวยขึ้น ให้ปลดหนี้ปลดสินให้ได้มีรถขับให้ได้มีอาหารกินดีๆมีของใช้ดีๆเลือกผมให้เข้าไปเป็นรัฐบาล ผมจะทำในสิ่งที่ผมพูดให้ได้ครับ เลือกผมครับนายกสินเบอร์หกครับพี่น้องครับ
ดี พวกเราจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักที
นายกสิน
กสิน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 
ขอบคุณครับ
ท่านคะ ดิฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับว่ามาครับ
ดิฉันคิดว่าโครงการรับจำนำข้าวของท่าน ยังมีความเป็นไปได้ยากที่จะทำได้จริงค่ะ
ทำได้จริงครับ เพราะว่ารัฐจะอุ้มราคาข้าวไว้เองเพื่อช่วยชาวนา พอชาวนาขายข้าวได้ราคาก็จะมีเงินไว้ใช้สอย และทำทุนต่อไปและพัฒนาที่นาของตนเองต่อไปครับ
แต่นั่นก็จะทำให้ราคาข้าวที่ขายทอดตลาดเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะคะ และแบบนี้ใครจะมาซื้อข้าวของเรากันล่ะคะ
ผมว่าคุณยังไม่เข้าใจนะครับ ประเทศไทยเราขายข้าวได้เป็นอันดับหนึ่งใครๆก็มาซื้อข้าวจากประเทศเรา ถ้าเราจะขึ้นราคาข้าวนิดหน่อย ยังไงต่างประเทศเขาก็ซื้อครับเพราะพันธุ์ข้าวของเราเป็นพันธุ์ข้าวที่ดี และหายากและที่สำคัญ ปลูกในประเทศเขาไม่ได้ครับ
แต่ท่านคะ นั่นเป็นเพียงการตั้งสมมติฐานเท่านั้นนะคะ แต่ความจริงแล้วอะค่ะ
เอ่อ ผมคิดว่าคุณยังคิดถึงชาวนาไทยน้อยไปครับ ผมคิดนโยบายนี้ขึ้นมาเพื่อคนของเราก่อน กระดูกสันหลังของชาติต้องอยู่ดีกินดีครับคุณมันคิดแบบพวกล้าหลังคิดแบบพวกนักการเมืองที่โกงกิน กดราคาต่ำขูดรีดชาวนา กำไรเยอะๆได้มาก็มาแบ่งกันไม่ตกมาถึงชาวนาสุดท้ายชาวนาก็จนอยู่ดีครับ
ดิฉันก็รักชาวนาไทยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ไม่ได้คิดแบบการเมือง แต่ที่ดิฉันตั้งคำถาม ก็เพราะว่าอยากจะหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับชาวนา
พอกันทีอะคุณ พวกเราจะได้ลืมตาอ้าปากได้สักที คอยมีคุณเนี่ยมาคอยขัดแย้งแบบนี้โครงการดีๆจะเกิดขึ้นได้ไงเมื่อไหร่ประเทศเราจะเจริญ
จริงด้วย จริงด้วย จริงด้วย
คุณรู้ไหม พวกชาวนาเนี่ยทำนามาทั้งชีวิตยังยากจนอยู่เลยคนบางคนเนี่ยยังไม่มีเงินส่งลูกเรียนหนังสือด้วยซ้ำ คุณเคยเข้าใจปัญหานี้บ้างไหม
เออจริงด้วย ถ้าคุณไม่คิดจะช่วยชาวนาแล้วก็ อย่ามาขวาง พวกเราออกไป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  ไปออกไปออกไป
อ้าวคุณ
แต่นี่อีกแล้ว
เป็นไรครับ
<laughs> ฉันก็แค่ออกมาสูดอากาศบริสุทธิ์น่ะ <laughs> ไม่ได้เป็นอะไร อากาศที่นี่สดชื่นดีเนาะ
<laughs> คุณนี่ โกหกไม่เนียนเลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดการให้ โอ้โหร้อนนะเนี่ย รถใช้แก๊สป่ะครับเนี่ย
อืมไม่ค่ะ
อ๋อ ขั้วแบตมันหลวมอะครับ
อืม
ข้างนี้นี่หายไปแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะฮะเรียบร้อยแล้วครับ
ทำ เสร็จแล้วเหรอคะ
ครับ
อืม เฮ้ยติดแล้วอะค่ะ ยังไงก็ ขอบคุณนายมากเลยนะ ฉันชื่อเกสรนายล่ะ
ผมชื่อกล้าครับ ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับที่วันนี้ ผมไม่ได้คิดเหมือนกับคุณคิด ผม อาจจะใช้คำพูดแรงไปหน่อยครับ
คนเราสามารถที่จะคิดต่างกันได้มันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกนะ แต่เราจะต้องเอาความต่างนั้นมาชี้แจงแย้งกันเพื่อที่จะหาตรงกลางที่ดีที่สุด ด้วยเหตุผลไม่ใช่บนอารมณ์ และเราจะต้องคิดถึงผลประโยชน์ของส่วนรวมไม่ใช่คิดถึงแต่เพื่อนพ้องของตัวเอง
ครับคุณครู
ฉันขอโทษนะฉันลืมตัวไปหน่อยฉันก็ชอบสอนคนแบบนี้แหละ
อืม คุณรู้ไหมครับ ผมตั้งใจอยากได้บ้านกับที่นากลับคืนมา บ้านตั้งแต่รุ่นทวดของผมเนี่ยครับ แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วล่ะ มันตกไปอยู่ในมือของนายทุนหมดแล้ว
ฉันกำลังศึกษาว่าชาวนาไทยจะสามารถลืมตาอ้าปากได้จริงๆโดยการ
พึ่งพานายกสินไงล่ะครับ เชื่อผมเถอะครับ เขาจะทำให้พวกเราเนี่ยลืมตาอ้าปากได้ ไม่ใช่เพราะผมคนเดียวนะ ชาวนาทั้งหมดเลย
งั้นก็แล้วแต่นายนะ แต่ฉันก็อยากจะย้ำอีกสักครั้งหนึ่งว่านโยบายของนายกสินไม่สามารถที่จะทำได้จริง แต่ยังไงก็ต้องขอบใจนายมากเลยนะที่ช่วยฉันเอาไว้นายเป็นคนที่มีน้ำใจมาก ไปนะ
ครับขอบคุณครับ คุณเกสร
เกสร ค่ะ
เนี่ยพิทิศรู้เปล่าไอ้โครงการรับจำนำข้าวรัฐบาลมันเกิดขึ้นแล้ว เพราะนายกสินน่ะเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้ว
อืม เอ้าแล้วอย่างเงี้ยเราจะรวยอย่างที่เขาบอกไหม
รวยสิวะอีหวิน
หวานวินน่ะชื่อแม่
เออเรียกผิดไว้เมื่อคืนดิ้งหนักไปหน่อย
หืม
ไม่เชื่อเดี๋ยวดูไอ้จ้อนไอ้จ้อนมันเพิ่งถอยรถมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
น่ามานู่นแล้วนู่นมานู่นแล้วน่ะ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 โอ้เป็นไง
โอ้
โอ้เฟี้ยวเลยเว้ยจอนเว้ย
ไอ้จอน โอ้ย
โอ้โหเว้ยเฮ้ย มันมาเท่ด้วยเว้ย
โอ้ยจอน
ลาลาแอะแอะ
อุ้ยรถสวยเว้ย
โอ้โหเว้ยจอนเว้ย
โอ้โหต้องเช็ด
เฮ้ยจอน
ฮะ
รถจริงเปล่าวะ
รถฉันเอง
ไปรวยอะไรมาวะเนี่ย
ก็พ่อเนี่ยไปเข้าโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี่ได้เงินมาเยอะฉันก็เลยขอพ่อผ่อนมอเตอร์ไซค์ศูนย์เปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่
โอ
เฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะเว้ย
้
ศูนย์เปอร์เซ็นต์เอง
เฮ้ยเฮ้ยจอนเงินมันมากโขขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ไม่รู้ว่าได้เยอะหรือเปล่านะแต่ต้องถามพ่อดูแล้วกันอ้าวนั่นไงพ่อมาพอดีเลยพ่อ
เอ้า
อ้าวสวัสดีตาแดงสวัสดี
เอาหวัดดีหวัดดี
หวัดดีหวัดดีหวัดดีทุก
สวัสดี
แดง
คนหวัดดีหวัดดี
สวัสดี
โอ้โหใส่ทองล่ำซ้ำแล้วกันนะ
อืมนี่นี่
รวยอะไรมาเนี่ย
อ้าวเนี่ยของจริงนะเว้ยข้าจะบอกเองไว้นะที่ไอ้จ้อนมันบอกมันจริงทั้งนั้นเลยนะข้านะเพิ่งออกรถกระบะง่อนผ่อนออกมาสดๆร้อนๆเลยคันหนึ่งแล้วเนี่ยมอไซค์คันเนี้ยข้าก็เพิ่งผ่อนให้จ้อนด้วยเนี่ย อย่างนั้นยังไม่พอนะข้ายังทำบัตรเครดิตให้มันด้วยนะพวกเอง
โอ
เฮ้ย
้
รวยงั้นจริงนะ
จริง
เนี่ยเสามองกันตึมเลยพี่
จริงสิ
เอ้ยโอ้ยถ้ารวยงั้นจริงแล้วก็
โอ้ย เออ
ข้าจะทำนาเยอะๆจะเปลี่ยนสวนส้มให้เป็นนาอีกด้วย
เออ
ยอมค่าปุ๋ยค่ายาข้าก็ยอมเป็นหนี้ข้าก็ยอมเว้ย
ยอดสุดยอด โอ้
โอ
โอ้แกนี่
้
ถ้ามีเงินเยอะๆอย่างตาแดงเนี่ยนะ
โอ้แกนี่พัฒนา
แล้วจะถอยฮาร์เลย์สักลำ
โอ้
ออกไอโฟนหกสักเครื่องอีกด้วย
โอ้ย
โอ้โห
ข้าวด้วยข้าวด้วย
เอาดิ
เดี๋ยวข้าจะไปซื้อทีวีนะตู้เย็นพัดลมเอาให้ใหม่หมดเลยนะแล้วก็ติดแอร์เย็นฉ่ำทั้งบ้านเลยนะที่
อ่ะ เออ
อ่ะ
สำคัญนะข้าจะสร้างสระว่ายน้ำกลางบ้านเลยแกและและ
โอ้โห
เออ
แล้วเดี๋ยวข้าจะใส่ทูพีซนะเล่นน้ำยั่วพวกแกทุกวัน
โอ้โหมึงไม่
โอ้ขนาดนั้น
เลย
ต้องใส่ก็ได้กูจะอ้วก
เลย
โห นี่พวกเราเอาไปกับเขาด้วยไหม
เอาไหม เอาไหมเอาไหม
เอาไหมไหมเข้า
เอาไหม
เอา
เอาเอา
โครงการกัน
เอาดิเอาดิ
เอาเอา
เออ
เอาดิเดี๋ยวเราจะรวยกันแล้ว
รวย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 แน่
เราจะรวยกันแล้วเราจะรวยกันแล้ว
รวยแล้วรวยแล้ว
เย
รวยรวยรวย
้
เฮ้ยฮาเล่ฮาเล่ไอโฟนด้วย
ดูข้าวที่โรงสีให้มาดิพ่อ
เอ๊ะ
โอ้โห เน่าจริงด้วยพ่อ
เอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนี้เนี่ยนี่
อ้าวแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาจะหุงจะกินยังไงเหรอพี่
นี่ไม่รู้นะ ว่าบ้านอื่นน่ะจะได้ข้าวคืนจากโรงสีอย่างนี้หรือเปล่า
ถึงว่าสิถ้าเป็นอย่างนี้มันเดือดร้อนไปหมดนะเนี่ย มันเอาข้าวอะไรมาให้พวกเราเนี่ย
รัฐบาลขี้โกงโกงทั้งชาติ
พ่อ ไม่ไหวอะ อากาศมันร้อนขึ้นทุกวันเลยนะพ่อ แล้วเนี่ยจ้อนไปไหนอะพ่อ ฉันบอกให้มันพับถุงเพื่อมีรายได้เล็กๆน้อยๆ
มันไม่อยู่แล้ว
หมายความว่าไงพ่อ
มันหนีหนี้ไปแล้ว เมื่อเช้าเนี่ย เขาก็มายึดรถของมันไปแล้ว เรื่องนี้ธนาคารก็ส่งใบแจ้งหนี้มา เขาจะดำเนินคดีกับมันด้วยอ่ะ
ไอ้จ้อน ฉันว่ามันไม่ไปไหนหรอก อยู่บ้านไอ้นิกหน้าวัดนั่นแหละ เดี๋ยวฉันไปตามมันก่อนนะพ่อนะ
ธนาคารก็ส่งเอกสารมาจะยึดบ้านของเรา เราไม่เหลือทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว กล้าเอ้ย พ่อขอโทษจริงๆนะลูก
จะเอาไงดีคุณกสิน ตอนนี้ คนเริ่มรู้ความจริงกันหมดแล้วนะ แล้วเนี่ย ชาวบ้านออกมาประท้วงกันเต็มไปหมด
ใจเย็นๆครับคุณปรวิทย์ ชาวนาเขาไม่รู้ขั้นตอนที่เราทำอยู่ และตอนนี้ เราก็ปิดปากนักวิชาการไว้ได้หลายคนแล้วด้วย ไป ไปคุยกับชาวบ้านกัน
โอ้ยช่วยพวกเราด้วยอย่าทิ้งพวกเรานะคะช่วยพวกเราด้วยนะอย่าทิ้งพวกเรานะท่านเกษตรช่วยพวกเราด้วยช่วยพวกเราด้วยท่านเกษตรช่วยพวกเราด้วย
เคยสัญญาไว้อะ
เราด้วยเราไม่อยากจนแล้วช่วยพวกเราด้วย
ไม่เห็นทำตามสัญญาเลย
ช่วยพวกเราด้วย
เอาละครับทุกท่าน โปรดเงียบนิดนึงครับแล้วฟังผมอธิบาย ผมตั้งใจมาวันนี้ ก็เพื่อมาชี้แจงความเป็นไปทุกอย่างให้พี่น้องชาวนาได้เข้าใจ ผมไม่โกหกพี่น้องชาวนาแน่ๆครับ แต่ตอนนี้รัฐบาลกำลังมีปัญหาเรื่องการเงิน แต่เราไม่ได้นิ่งนอนใจ เราจะหาเงินมาจ่ายให้พี่น้องชาวนาแน่ๆ แต่ทุกท่านต้องใจเย็นๆครับ
ไอ้ซิน มึงโกหกกูอ่ะเจอกูแทงแน่ ฮาเล่กูไอโฟนหกกูยังผ่อนอยู่เลย
เออเดี๋ยวนะครับ ก็ผมชื่อนายกล้านะครับ ผมเป็นชาวนา พ่อผมก็เป็นชาวนา พ่อผมบอกว่าอาชีพนี้ เป็นอาชีพที่ดี เป็นกระดูกสันหลังของชาติ แต่อาชีพนี้ทำให้พ่อผมต้องขมขื่น มีหนี้สินมากมายจนต้องฆ่าตัวตาย พ่อ พ่อ ผมมาวันนี้ครับ เพื่อมาทวงสัญญาจากคุณกสินนะครับที่สัญญาว่า จะทำให้พวกเราน่ะดีขึ้นอาชีพของชาวนาจะรวยขึ้นแต่ตอนนี้พวกเราเป็นหนี้ครับ
ผมจะทำให้ชาวนารวยแน่นอนแต่พวกท่านต้องใจเย็นก่อนครับ เรากำลังดำเนินตามขั้นตอนอยู่ไม่ใช่ว่า อะไรไม่ได้ดังใจก็รวมตัวกันมาทวงรัฐบาลเห็นแก่พวกพ้องแต่ไม่เห็นแก่ประเทศชาติส่วนรวมและรัฐบาลเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยหยุด เธอเอาผัวเธอออกไป อ๋อเธอนั่นเอง ที่แย้งโครงการของฉัน
ฉันชื่อเกสร เป็นนักวิจัยพันธุ์ข้าวไทย และตอนนี้ ฉันกำลังทำการวิจัยแนวคิดสร้างให้อาชีพชาวนาไทยได้เติบโตแบบยั่งยืน
คุณเกสร
และที่สำคัญ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่สามีของฉัน แต่เขาเป็นเพียงชาวนาจนๆคนหนึ่งที่มีความฝัน และความฝันของเขา ก็คืออยากที่จะเห็นอนาคตที่ดีกว่า และพวกคุณ ก็ไปหลอกพวกเขา ให้หลงเชื่อในนโยบายขายฝัน
ผมไม่ได้หลอกลวงใคร แต่ผมต้องการเวลาเพื่อพิสูจน์ความจริงครับ
เอาล่ะ ฉันจะอธิบายให้ชาวนาทุกคนที่นี่เข้าใจถึงที่มาของโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี้ เรื่องมันเริ่มต้นที่ นายกสิน
ตอนนี้ผมเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้ว ผมสามารถจัดการเรื่องต่างๆได้ด้วยอำนาจเต็มผมจะช่วยเหลือพวกคุณ เหมือนที่พวกคุณให้การสนับสนุนพรรคของผมมาโดยตลอดครับ
แล้วคุณจะให้อะไรแล้ว
อืม
ผมคิดโครงการดีๆไว้ อย่างเช่นโครงการรับจำนำข้าวนี้ ก็พวกคุณจะได้ประโยชน์กันเต็มๆเพราะชาวนาจะนำข้าวมาขายให้รัฐบาลแต่รัฐบาลไม่มีความสามารถใดๆเก็บข้าวเปลือกมากมายขนาดนั้นไม่ได้พวกคุณเห็นประโยชน์หรือยังครับ
นั่นก็หมายความว่าถ้าผมไปเปิดโรงสี เพื่อเปลี่ยนข้าวเปลือกเป็นข้าวสารเนี่ยผมก็จะรวยไม่รู้เรื่องเลยนะสิ
ไม่ใช่แค่นั้นนะครับคุณพิพัฒน์ข้าวที่เข้ามาน่ะมีมากมายหลายล้านตัน รัฐบาลไม่มีโกดังเก็บข้าวมากมายขนาดนั้นถ้าคุณไปเปิดโกดังเก็บข้าวให้รัฐเช่าคุณก็จะมีเงินเก็บกินอีกหลายล้านบาทโดยไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
และผมก็จะไปเก็บเงินเพิ่มจากรัฐบาลเป็นค่ารักษาสภาพข้าวเพราะจำเป็นที่จะต้องพ่นยารักษาสภาพเราก็ต้องจ้างคนเข้ามาตรวจสอบคุณภาพข้าวด้วยเนี่ยนั่นก็หมายถึงว่าเป็นเงินอีกมหาศาลที่ผมจะได้ด้วยใช่ไหมคุณกสิน
ใช่แล้วครับคุณวิพัฒน์
แล้วถ้าผมปล่อยเงินกู้อีกเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยมาเช่าที่นาซื้อยาฆ่าแมลงแล้วก็ปุ๋ย ผมเองเนี่ยจะได้เก็บกินดอกเบี้ยสบายสบาย
อย่างนี้ผมก็จะซื้อข้าวราคาถูกมาจากเพื่อนบ้านของเรานำเข้ามาแล้วก็สวมสิทธิ์ชาวนาจำนำข้าวได้ด้วยนะสิ
<laughs> อย่างนั้นนะมันโกงกันเห็นเลยนะครับ ผมไม่รับประกันอะไรเลยนะ แล้วแต่พวกคุณจะทำกันเอง
ผมมีเรื่องสงสัยจะถามคุณกสินอยู่เรื่องหนึ่ง คือราคาข้าวที่ต่างประเทศเนี่ย ราคาตันละแค่ แปดพัน แต่ราคาข้าวของเราเนี่ย หมื่นห้าพัน แล้วจะมีคนมาซื้อเหรอครับ
ผมเข้าใจเรื่องนั้นดีครับผมจึงหาทางออกโดยการขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า จี ทู จี ครับ
ถึงอย่างนั้นก็เถอะคุณกสิน มันก็ไม่ได้หมายความว่าจะประกันว่าจะมีประเทศไหนเนี่ย มาซื้อข้าวเราได้มากมายขนาดนั้นหรอกนะ
หากขายข้าวไม่ได้ ผมจะขายให้คุณคุณประวิตร
ยังไงคุณกสิน
ง่ายมากเลยครับ คุณก็แค่ไปตั้งบริษัทเป็นตัวแทนจากประเทศจีนรับซื้อข้าวจากรัฐโดยรัฐจะไม่เข้าไปตรวจสอบใดๆเพราะการซื้อข้าวแบบ จี ทู จี นั้นไม่ต้องมีการประมูลราคาไม่ต้องมีการแข่งขันเพราะอาศัยความเชื่อถือจากรัฐบาลเป็นประกัน
อืม
เมื่อคุณได้ข้าวไปแล้วคุณก็เอาข้าวนั้นนะกลับมาเข้าโครงการรับจำนำข้าวซึ่งจะได้เงินอีกเท่าหนึ่ง แบบได้ต่อได้ครับ
<laughs> คุณกสินคุณเนี่ย ช่างชาญฉลาดเรื่องการโกงจริงๆ
ผมเนี่ยยังคิดอะไรไม่เยอะ ตราบเท่าที่เงินยังมีอำนาจซื้ออะไรต่อมีอะไรได้ในประเทศนี้
เรียกได้ว่าได้กำไรสองต่อกันเลยทีเดียว ฉันอยากจะให้ชาวนาทุกคนที่นี่เข้าใจว่าโครงการนี้ทำให้รัฐต้องแบกรับภาระกับข้าวในราคาที่สูง คนกลุ่มที่จะได้ประโยชน์จากโครงการนี้ ก็จะมีแต่ นักการเมือง และนักธุรกิจบางกลุ่ม ส่วนคนที่จะรับเคราะห์จากโครงการนี้ ก็จะเป็นพวกชาวนา และคนไทย ทั้งประเทศ
งั้นก็รับเคราะห์วันนี้ซะเลยเป็นไง
เออเล่นไปเลยจอน
ไอ้พวกนักการเมืองโกงกิน หลอกลวงประชาชนต้องชดใช้ด้วยชีวิต
จอนอย่า เอาลง
ฉันทนไม่ไหวแล้วพี่ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมด มันทำให้พ่อต้องฆ่าตัวตาย ฉันจะฆ่ามันให้หมด
เออพี่กายไปห้ามมาดิ
พวกเราต้องเป็นหนี้ ธนาคารก็จะมายึดบ้าน พวกเราไม่เหลืออะไรอีกแล้วเดี๋ยวพี่
ลดปืนลงเถอะ การแก้แค้นไม่ใช่ทางออกที่ดี ปล่อยให้กฎหมายจัดการกับคนเหล่านี้ดีกว่านะ
หลบไป ผมไม่ได้ยิงคุณแต่ผมจะยิงมัน
จอน พอได้แล้ว พวกเราเองก็ผิดเหมือนกัน ที่ไปเชื่อนโยบายขายฝันง่ายๆ พวกเราไม่เคยไต่ตอง เหตุการณ์ในวันนี้ มันจะสอนพวกเราทุกคน จะเลือกใครมาเป็นผู้นำสักคนหนึ่ง เราต้องคิดก่อนที่จะเลือกเขา
เราคิดผิดเองครับพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
มันว่าอยู่บ้านหนูด้วย
ออกไปเลยเดี๋ยวเลี้ยวนะพวกมึง
เก็บเก็บเก็บ
ออกไป อยากกลับดีๆแล้วกลับด้วยน้ำตาวะ
การเลยพี่
กูชาวนากูไม่สนแล้วเว้ยออกไป ออกไปไอ้เกษตรออกไป
ออกไป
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 เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
ออกไป
ฮาเล่กูเอายังผ่อนไม่หมดเลยโถ่ไอไอโฟนหกกูอีกออกไป
ออกไป ไปออกไปออกไปออกไปไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ยทนมานานแล้ว
เออนี่คุณแล้วพวกเราชาวนาจะทำยังไงต่อไปดีอะในเมื่อระหว่างพึ่งรัฐบาลไม่ได้แล้วอะ
พวกคุณลุงคุณป้าไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะในความมืดมิด ย่อมมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ส่องแสงเข้ามาได้อยู่เสมอ พ่อของเกสรเองก็เป็นชาวนาเหมือนกันค่ะ แต่ท่านไม่ได้โดนกระทบจากโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนี้ค่ะ
ท่านครับแหมแล้วท่านให้หลวงพ่ออะไรครับถึงได้แคล้วคลาดมาตลอดเชียว
<laughs> ท่านห้อยคำสอนของพระ ราชา ดำเนินวิถีชีวิตด้วยความพอเพียง ตามแบบที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในหลวงของเราได้วางแบบอย่างไว้ให้ และนี่จะเป็นวิธีเดียวที่เป็นทางออกให้กับชาวนา ไปสู่การอยู่ดีกินดี บนความพอดีและไม่ขัดสน ถ้าเราทุกคนทำหน้าที่อาชีพการงานของตนให้ดีที่สุด อย่างพอเพียงและไม่โลภมาก เรายังจะมีมากพอให้แบ่งปันให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ
สบายแล้วสบายแล้วสบายแล้วไม่ต้องไปขายนาไม่ต้องไปสบายสบาย
ไม่ขายนาขายรถ
ทำต่อไปทำต่อไปทำต่อไป
เราคนไทยได้เรียนรู้ในบทเรียนครั้งใหญ่ บทเรียนที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส บ้างก็สมสาร บ้างก็ล้มตาย แต่ตอนนี้ เรากำลังลุกขึ้นใหม่ เป็นต้นกล้าที่พร้อมจะสู้แดดสู้ลม และจะเติบโตขึ้นเป็นต้นข้าวที่งอกงามอีกครั้ง และคราวนี้ เราจะเข้มแข็งยิ่งกว่าเดิม
การจำนำข้าวเนี่ยก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทางรัฐบาลของทุกๆสมัยที่อาจจะคิดได้นะครับว่าเข้ามาเป็นการพยุงราคาสินค้าทางเกษตรอย่างหนึ่ง ซึ่งไม่แตกต่างอะไรกับการประกันราคาข้าวหรือพืชผลทางเกษตร นะครับแต่เพียงแต่ว่า จุดของการเข้ามาของรัฐบาลแต่ละยุคแต่ละสมัย จะต้องคำนึงก่อนว่าหนึ่งจะช่วยอย่างไร ช่วยเพียงใดแล้วก็ผลเสียหายกระทบต่อประเทศชาติมากน้อยเพียงใด เพราะการเข้ามาช่วยของรัฐบาลเนี่ย มันก็เป็นที่อันแน่นอนอยู่แล้วครับก็คือการใช้เงินภาษีของเราทุกคนนะครับเข้ามาเพื่อระดมกันช่วยเหลือชาวนาในเมื่อคิดได้แล้วเนี่ยรัฐบาลก็จะตัดสินใจลงไปรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยที่ใช้ระบบกระบวนการ หลักการของการจำนำข้าวเข้ามาช่วยเหลือเกษตรกรในครั้งนั้นเป็นการให้ราคาที่สูงเกินกว่าราคาท้องตลาดสมมติราคาท้องตลาดขณะนั้น เจ็ดพัน บาท เป็นข้าวเปลือกนะครับ ต่อตันรัฐบาลให้ราคาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน สูงเกินกว่าครึ่งหนึ่งซะด้วยซ้ำไป ถามว่าทำไมรัฐบาลถึงต้องทำอย่างนั้น ก็แน่นอนครับ ก่อนที่จะเข้ามาเป็นรัฐบาลได้มีการหาเสียงกันพอสมควรซึ่งเราก็รับรู้กันอยู่ทั่วไปว่าจะให้ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตันนะครับแล้วก็จะจำนำทุกทุกเม็ดทุกเม็ดด้วยครับปัญหาของมันมีก็ก็มีอยู่ว่าเมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วก็ต้องดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวซึ่งก็ไม่แปลกหรอกครับ การจำนำข้าวเพื่อเพื่อช่วยเหลือชาวนาแต่แปลกเริ่มแปลกอยู่นิดหนึ่งก็คือไม่ใช่นิดนะครับมากเราเอาไปจำนำกับเขาก็แน่นอนครับราคาต้องไม่สูงเกินกว่าท้องตลาด มันก็ประเด็นประเด็นก็มีอยู่ว่าราคาสูงกว่าราคาท้องตลาดตั้งครึ่งหนึ่งตั้งเท่าตัวมีเรื่องร้องเรียนเข้ามานะครับมีเรื่องหลายโซนหลายฝ่ายหลายกลุ่มก็ร้องเรียนเข้ามาบอกว่าการกระทำอย่างนั้นน่ะ มันเกิดความเสียหายต่อประเทศชาติ แต่ผลของมันอีกอย่างหนึ่งตกอยู่กับชาวนา จริงๆแล้วเนี่ยชาวนาได้จริงหรือไม่สรุปแล้วได้ไม่ถึงครึ่งได้ไม่ถึงหนึ่งในสามที่ด้วยซ้ำไปมีข่าวออกมาว่า ชาวนาฆ่าตัวตายกันเนื่องจากไม่ได้รับ ราคาสินค้าค่าข้าวนะครับที่ขายไปรัฐบาลยังไม่ได้จ่ายเงินทุนของตัวเองก็หมดร่อยหรอไป แล้วตัวเองจะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ได้อย่างไร นี่คือปัญหาปัญหาที่ประสบตอนนั้น ที่เป็นข่าวก็เป็นอย่างนี้ครับ แต่ครั้งนี้นะครับส่งผลเสียหายต่อประเทศชาติค่อนข้างกว้างขวาง เราขาดทุนไปแล้วตอนนี้กับกระบวนการจำนำข้าว หกถึงเจ็ดแสนล้านบาท